สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกนะคะตามสัญญานะ ตามสัญญาที่ไว้ ที่บอกกันไว้ว่าวันนี้เป็นสูตรล่างนะคะอาจารย์ก็เตรียมให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องที่ซื้อสูตร สูตรสูตรดับเนาะสูตรดับแล้วก็สูตรอะไรนะ เบิ้ลหามตองเนาะ อาจารย์เพิ่งส่งไปตอนเช้านะถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจยังไงแล้วก็ตัวไหนก็ทักเข้ามาในไลน์นะคะ ถามได้ไม่เป็นไรอาจารย์ตอบได้เนาะเพราะว่าบางคน อ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจว่าอันนี้เอาอะไรทำยังไงให้ได้ดับตัวนี้อะไรเงี้ย ก็ถามเข้ามาได้นะคะอาจารย์ก็มีเวลาก็จะเข้ามาตอบพิมพ์ไว้ แล้วเดี๋ยวมันไลน์มันขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนตอบเองนะอธิบายเองบางทีแอดมินก็จะอธิบายไม่เข้าใจ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ามา วี ไอ พี ก็ทักเข้ามานะคะตามนี้นะเบอร์นี้เนาะ เอ่อศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สองแล้วก็ศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปด อ่าสองเบอร์นี้แหละค่ะโทรมา แล้วก็อ่าถ้าประจวบเหมาะที่อาจารย์อยู่ตรงนั้นตรงเบอร์นั้นน่ะเราได้คุยกันหมายความว่าท่านก็ ดวงสมพงษ์กันถือว่าเราโชคดีต่อกัน จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันเนาะรอบนี้ถามว่ามั่นใจมั่นใจถ้าไม่มีอะไรที่จะมา อ่าเปลี่ยนแปลงมันอีกเพราะว่าไม่มีสัญจรเนาะ สัญจรก็ยังเข้าเหมือนเดิมนั่นแหละไม่เข้าบนก็เข้าล่างสัญจรก็ยังเข้าล่าง อ่าเข้าบนไปเราก็ยังได้ล่างเพราะว่าเราเป็นหวยคำนวณไม่ได้อ่ามาจากตรงไหนก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมเนาะอ่าแม้ว่าจะได้น้อยหน่อยอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราได้ก็โอเคดีใจกับพี่น้องด้วยเนาะ อ่ะ อ่าเออเดี๋ยวก่อนมีพี่น้องทักเข้ามาบอกว่าอาจารย์ทำ ลดหน้าเพิ่มหลังผิด เนี่ยอาจารย์ <laughs> อาจารย์ดีใจตรงนี้นะเพราะว่าอะไรไหมพี่น้องจำสูตรได้ทุกสูตรอะที่อาจารย์ทำเนี่ย อ่ะอาจารย์แก้ไขให้แล้วนะลดหน้าเพิ่มหลังมีสี่มีแปดมีหกนะคะ มีสี่มีแปดมีหกเนาะสี่แปดหกนะเปลี่ยนให้แล้วนะคะเพราะว่ากระดาษมันหมดเนี่ยวันนี้จะออกไปซื้อสมุดเนี่ยหมดหมดเลยอ่า หมดเลยค่ะเนาะก็ก็เขียนให้ตรงนี้พี่น้องก็มองดูรู้เนาะสี่แปดหกนะอ่ะแคปได้เลยใครเข้ามาใหม่ สูตรไม่ต้องกลัวคือถ้าอาจารย์ออกว่าท้าพิสูจน์ได้เลยคือเข้าทั้งปีทั้งชาติเข้าตลอดกาลมันเข้าตลอดกาลจริงๆเพราะสูตรอาจารย์นี่ไม่เคยเปลี่ยนนะเนี่ยมีกี่สูตรอ่ะมีเก้าสูตรก็อยู่เก้าสูตรสิบสูตรนี่แหละไม่ไปไหนแล้วออกอย่างเงี้ย มันจะผัดกันออก อย่างอันไหนที่มันเข้าเยอะละเข้าเป็นหกเจ็ดเจ็ดครั้งละพี่น้องเอาไปทำไปทำดูว่ามันมันเข้ากี่ครั้งละถ้ามันเข้าเยอะแล้วพี่น้องเตรียมระวัง ระวัง อ่าแล้วก็อันไหนที่เพิ่งเริ่มเข้าจัดไปไว้ใจได้เลยเนี่ยตามนี้ เพราะว่าทุกคนทำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รวย อืม บางคนไม่ได้เข้ามาเป็น วี ไอ พี แต่ก็พยายามทำแบบนี้เอาบางคนน่ะเลขวิ่งของอาจารย์น่ะเขาไปทำโต๊ดอ่ะ เขาบอกโต๊ดได้กี่ต่ออะไรก็ไม่รู้สิบต่อ ห้าต่อสิบต่ออะไรไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้เนาะเรื่องโต๊ดสองตัวเนี่ย เขาก็รวย แล้วใครอยากได้สูตรสามตัวก็ทักเข้ามานะราคา ซื้อสูตรเนี่ยไม่แพงไม่แพงไม่แพงอย่างที่คิดก็ มีสองอย่างมีเบิ้ลหามตองแล้วก็ สูตรสามตัวนี่แหละ ทำเขียนเขียนไว้แล้วก็ไปนั่งรอเงินเท่านั้นเองขอให้รู้รางวัลที่หนึ่งแล้วเลขของอาจารย์อ่ะปีหนึ่งจะผิดสักหนสองหนอ่ะคือเลขวิ่ง ตามนั้น อาจารย์ก็ทำมั่นใจที่สุดอ่ะคือให้มันเด่นตัวเดียวที่สุดอ่ะอาจารย์ถึงเอาแต่ว่าจะทำรองไว้หนึ่งตัวกันน่ะคือกลัวกลัวพี่น้องจะพลาด คือสองตัวแล้วได้หนึ่งตัวมันก็ยังดีกว่าดีกว่าเสี่ยงให้หนึ่งตัวเลยแล้วมันผิดแล้วเสียใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะทำอย่างนี้ก็อย่าว่ากัน แคปหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้เนาะอันนี้พี่น้องก็ชื่นชมมาว่าชอบมากหลักร้อยมันก็เข้าอย่างเงี้ยพี่น้องเข้าดี อืม แต่บางทีมันก็อาจจะเข้าไม่ตรงหลักเท่าไหร่นะอันนี้ร้อยสิบ ร้อยสิบ อันนี้ไม่รู้หน่วยสิบหรือร้อยสิบหรือร้อยหน่วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็จัดกันไว้ดีๆนะอ่ะ ทำกันไว้ เอาไปเล่นเลขวิ่งก็ยังได้เลยไปทำเลขโต๊ดก็ยังได้นะถ้าบทมันเข้ามันเข้าแต่ว่าบางทีมันก็จะออกหลักหน่วยหลักสิบนั่นเองแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อย่าลืมนะกดติดตามไว้อะเพราะว่าอะไรถ้าไม่ติดตามนะหาไม่เจอนะเพราะอาจารย์ไม่ได้ลงจ้างโฆษณา เพราะว่าตามคิวที่จะที่มันจะเด้งไปหาเท่านั้นเองใครติดตามมันก็จะเด้งไปบอกครั้งเดียวเองเนาะเท่านั้นเอง เราไม่กดติดตามต่อพี่น้องก็จะไม่ได้ชมอันต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ทุกครั้ง แคปค่ะล่างนะ อุ้ยไม่ใช่สิแน่เห็นไหมเกือบเดี๋ยวต้องเข้ามาใหม่อีกแคปค่ะล่างนะคะ ล่างก็สวยอยู่นะมีสามมีสองมีเก้ามีแปดเนาะมีหนึ่งหนึ่งเยอะเลย เด่นมากเนี่ย ชอบอันไหนก็จัดไปอาจจะไขว้มาทางไหนก็ได้แล้วแต่พี่น้องนะแล้วแต่คนรักอาจารย์ก็ทำให้ตามนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ดีนะพี่น้องได้หนึ่ง ออกสามหนึ่ง เห็นไหมคะ รอบนี้ไม่ผิดหวังหรอกค่ะ วี ไอ พี ได้เหมือนเดิมนะ วี ไอ พี ได้เหมือนเดิม งวดนี้ จะจับสามตัวให้แบบว่า พยายามที่สุดเลขที่เด่นที่สุดเอามารวมสามตัวแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ตรงๆได้โต๊ดก็อย่าว่ากันถ้าได้โต๊ดก็ก็ก็โอเคอยู่เนาะอ่ะก็ขอให้พี่น้องได้นะคะรอบนี้ ปลดหนี้ปลดสินกันซะบ้าง อันนี้ยังไม่มานะอาจารย์พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อาจารย์จะเอาวิ่งมาให้นะคะเนาะพี่น้องรอนะ ติดตามกันไว้นะคะ อันนี้ แคปได้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หวังว่าคงไม่ออกเลขเดิมนะ เออเขาบอกว่าออกนายกคนที่สามสิบเอ็ด รอบหน้าคนที่สามสิบสอง <laughs> ถ้าออกก็เอาตาม หยิบหยิบติดติดกันไว้ อืม เปลี่ยนนายก กำลังเลือกคนที่สามสิบสองอยู่ อาจจะ เผื่อเข้าคนที่สามสิบสองเลขล่างอาจารย์ก็เลขสามก็สวยนะ อาจจะยังอยู่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะติดไว้หนึ่งตัวนะไม่หนึ่งก็สามมันพี่น้อง อ่ะแคปไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะใครอยากได้อะไรอยากได้สร้อยข้อมืออยากได้สร้อยคอเนี่ยสวยๆเนี่ยก็ทักกันเข้ามาเนาะทักกันเข้ามา ของอาจารย์เครื่องประดับอาจารย์ด้วยนะจะอยู่ในนี้แหละอาจารย์ก็จะใส่ทุกวันนะอาจารย์ก็จะเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยมีสร้อยอยู่แค่สามเส้นนะสร้อยคอเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็มีสร้อยเนี่ยก็อยู่แค่เนี้ยมีนิดเดียวหมดเพราะว่าไม่ได้ไปแล้วเวียดนามเวียดนามเนี่ย เดี๋ยวนี้เดินทางไปไหนก็แย่แล้วก็เสียเงินเสียทองด้วยไปลำบากนอกจากว่ามีสปอนเซอร์เขาเขาไปกันสิบคนแล้วเขาก็จะให้ติดสอยห้อยตามไปหนึ่งคนฟรีคนแถมอาจารย์ก็จะได้อย่างนี้แหละได้ไปเที่ยวกับเขา เขาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเขาก็จะอาจารย์มาไปเที่ยวด้วยกันอาจจะไปนี่นะเอ่อไปกันสิบคนแล้วมันมีแถมนะอาจารย์ก็จะเป็นตัวแถมนะหรือถ้าใครอยากจะเชิญชวนไปแบบตัวแถมก็ได้ <laughs> อาจารย์ก็ไปได้แล้วก็ไปก็จะไปหา พวกเนี้ยอาจารย์ก็จะชอบพวกเนี้ยเนาะปีเสียพวกสร้อยพวกหยก ใครสนใจสร้อยสร้อยเป็นปีเสียก็สนใจก็เนี่ย อาจารย์ก็ร้อยเอาไว้นะ อันนี้อาจารย์เป็นคนร้อยเองไม่ต้องกลัวแข็งแรง ถ้าข้อมือใหญ่ก็บอก อาจารย์จะถามว่าเกี่ยวกับน้ำหนักนะ อาจารย์จะรู้เรื่องน้ำหนักถ้าน้ำหนักปุ๊บเราจะเราจะรู้เลยข้อมือเขาเท่าไหร่ใส่กี่เม็ด แล้วก็ถ้าไม่พอก็จะใส่ถุงเพิ่มไปให้แล้วก็เชือกด้วยเชือกร้อยเนาะ ก็ตามนั้น ก็อย่าลืมนะ ทานกาแฟกันหรือยังเนี่ยอาจารย์ก็ทานเพิ่งจะเสร็จกาแฟ ให้ดูตัวอย่างทานจริงๆกาแฟอันเนี้ย อยากจะให้ดูพุงอาจารย์เนี่ยเกินไม่มีเลยนะตื่นเช้าขึ้นมานี่แห้งมาก เออแล้วก็ เช้าขึ้นมาก็ทานกาแฟ ทานน้ำก่อน น้ำก็เหยือกนึงอะเหยือกน้อยๆก็ประมาณครึ่งลิตรเนาะแต่ก็ไม่หมดหรอกเอาแค่เราได้เนี่ยค่อยๆทานไม่ต้องถึงขั้นจุกขั้นสำลักเพราะว่าเราตื่นมาเราต้องการน้ำเนาะร่างกาย แล้วก็ทานกาแฟหนึ่งแก้ว อาจจะมีกล้วยน้ำว้าลูกเล็กๆลูกนึงไม่งอมมากเนาะชอบแบบนั้นอาจารย์ทานแบบนั้น แล้วก็ ไปสักสิบเอ็ดโมงก็จะทานข้าว ทานข้าวก็เป็นเกาเหลามั่งเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ไม่ไม่ยากอาจารย์ทานง่ายๆคนเราก็อิ่ม ก็ จานเดียวก็อิ่มนะบางทีทานไม่หมดด้วยซ้ำ ใครอยากทำบุญเนาะก็ช่วยซื้อช่วยซื้อกาแฟกาแฟนี่ก็ผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดอย่างที่บอกเป็นผลไม้อบ อบแห้งแล้วเขาก็มาสกัด สกัดเป็นกาแฟลดความอ้วนลดได้ดีมากๆเอวเป็นเอวหน้าอกเป็นหน้าอกไม่ต้องเป็นพุงหมาน้อยล้ำหน้าใส่เสื้อผ้าก็ พุงยื่นพุงใหญ่ไม่เอา เราเราต้องการแบบใส่แล้วดูดีเนาะจะใส่หลวมใส่คับก็ใส่ได้ ไม่ต้องมากลัวนั่งแล้วปิ้นออกสามชั้นสี่ชั้นอันนี้ดีมากๆพี่น้อง ใครอยากจะใส่ชุดผ้าไหมดีๆอาจารย์เสนอแนะนำทักเข้ามาค่ะเนาะอยากได้อะไรอยากเป็นเรียกว่าอ่ะอันเนี้ยอยากปลดหนี้เข้ามาไม่ต้องยืนดูไม่ต้องคอยมานั่งติดตามอยู่ตลอดปีสองปีก็ยังไม่เข้าตัดสินใจไม่ได้ถ้าเอาไปเนี่ยเงินมันจะหมุนไม่พอกลัวจะไม่ได้กลัวจะไม่ทันเดี๋ยวงวดนี้ไม่ได้แล้วเกิดไม่สะดุด ถ้ามั่นใจอย่างถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดอ่ามีหลายคนนะที่ตัดสินใจเข้ามาแล้วเขาปลดหนี้ได้ ก็ตามนั้น อ่ามีอยู่ท่านสองท่านนะที่ตัดสินใจเข้ามาแล้ว แบบเต็มที่เลยทั้งบนทั้งล่างสามตัวทั้งวิ่งทั้งโต๊ดเขาได้หมดเลย อันนั้นนะ คุยไปด้วยแล้วก็ทั้งหอบทั้งอะไรไม่รู้หมายความว่าคงจะตื่นเต้นจัดอ่ะ ขอบคุณอาจารย์ใหญ่นะว่าเออตัดสินใจถูกแล้วผมถ้าผมไม่ไม่ไม่คุยกับอาจารย์แล้วผมยังถอยออกมาอีกผมคงไม่ได้ประมาณนั้น ก็ดีใจกับผู้ที่ปลดหนี้ได้นะคะ อันนี้เราเราคนเราอะนะคุยกันตามตรงๆเราไม่หลอกกันเพราะว่าอาจารย์ทำมาสิบกว่าปีตั้งแต่คนดังๆหลายอาจารย์ที่เขาดังดังจนต้องไปออก ถึงขั้น รายการใหญ่ๆดังๆแล้วตอนนี้ก็เงียบไปหายไปถอยกันไปทีละคนเพราะว่าหวยเขาจุดธูปจุดธูปจับมั่งอะไรบ้างอย่างเนี้ยแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างอะไรบ้างแต่ของอาจารย์ไม่มีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานับถือก็นับถือไปแต่เราไม่เอามาเล่นเอามาทำแบบนี้อาจารย์ทำอยู่ตรงนี้มาเข้าปีที่สิบเอ็ดไม่ คำนวณอย่างเดียวไม่ไม่อะไรอาจารย์อยู่ได้เพราะว่าอาจารย์คำนวณแล้วทุกคนก็สูตรของอาจารย์เนี่ยทุกคนจะรู้กันหมด แม้ว่ามันจะเป็นสูตรบ้านๆนะไม่ใช่สูตรที่ว่าอ่าเอาตัวนู้นอ่าทศนิยมลงตรงนี้ตรงนั้นไม่เราเราสมองเราแค่เนี้ยแต่เราเรารู้สึกว่าเราทำอย่างเงี้ยแล้วเราได้แล้วก็สูตร วี ไอ พี ของเราเนี่ย อาจารย์ก็จะเป็นอีกอันนึงเอาไว้เพื่อคัดกรองจากตรงนี้อีกทีแล้วมาคัดเป็นห้าหางห้าหางหกหางประมาณนั้นสามตัวอ่า จัดหนักจัดเต็มแล้วก็ตัวกันก็ จัดตามกำลังทรัพย์ กันเอาไว้กันพลาดซื้อไปเหอะเนาะซื้อน้อยซื้อมากก็ซื้อกันไว้แล้วเราจะได้พี่น้องหลายคนนะที่ทำแล้วแรกๆก็จะไม่คัดเอาเอาแค่เอาแดงๆน้ำเงินก็ไม่เอาเนี่ยบางคนก็พลาดเดี๋ยวนี้เขารู้กันหมด วี ไอ พี อ่ะเขารับกันเงียบๆเขามีเทคนิคการ การทำกันได้เนาะ อ่ะแค่นี้ละค่ะเนาะก็สิบสองนาทีละอาจารย์ไม่ใครที่ใครเข้ามาด่าว่าโห คุยยาวคุยเป็นชั่วโมงสองไม่มีหรอกค่ะอาจารย์สิบสองนาทีสิบสามนาทีนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะวันนี้ก็คุยกันเกินสิบนาทีเพราะว่าตามกติกา YouTube นะต้องให้สิบ สิบนาทีขึ้นเพราะว่าเขาก็จะเอาโฆษณาเข้ามาลง แต่เราเราทำไม่ได้คนไม่เยอะเราก็ไม่ได้เงินอยู่ดีอะแต่ว่าเขาต้องลงโฆษณาเนาะ เราก็ต้องทำกติกาตามกติกาแล้วหวยอาจารย์ก็สนับสนุนรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นผิดกฎหมายเนาะมันเป็นกฎเนาะก็ตามนั้นใครสนใจก็ทักทายเข้ามาถ้าเมืองนอกเข้ามาไม่ได้ใน YouTube <coughs> โทรหาอาจารย์ไม่ได้ก็เข้าไปในเพจนะ Facebook อาจารย์ระดาชี้ทางรวยจะเป็นแม่มดตัวน้อยๆแม่มดสาวไม่ใช่แม่มดแก่นี้นะแล้วก็ ทักแชทมาว่าประสงค์จะมาเข้า วี ไอ พี แล้วอาจารย์ก็จะไปตอบเนาะแล้วก็ให้กันในแชทนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นแชทส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าพี่น้องเข้าไลน์เข้าอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยอ่า YouTube อะบางทีเขาป้องกันนะ Facebook พวกเนี้ยป้องกันมิจฉาชีพเลขสิบห้า สิบหกหางเนี่ย อ่าเป็นเบอร์โทรเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมันจะมันเหมือน เหมือนเขาจะตัดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนมิจฉาชีพเหมือนพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ให้ขนาด อ่า อ่าแคป คิว อาร์ code ยังไม่ได้เลยอ่ะอืมประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะถ้าสนใจอยากร่ำอยากรวยอยากปลดหนี้ก็ลองถ้าเชื่อใจก็เข้ามา แต่ไม่เชื่อใจก็ดูกันไปตรงนี้ก็ได้นะชอบแบบไหนก็จัดไปเนาะเราไม่ว่ากันคนเราฉลาดอยู่แล้วคนไทยเรารู้ทุกเรื่องนั่นแหละอันไหนดีไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาตลอดไม่ทิ้งกันนะคะอย่าลืมกดแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อนนะคะ เผื่อว่าเขากำลังตกยากเขาไปเห็นปุ๊บเขาเกิดมี กำลังทรัพย์ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็จะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน แล้วก็ฝากบอกบุญมาทางนี้ใครอยากได้อยากซื้ออะไรก็ โทรเข้ามาเนาะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สองตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ก็ยังไม่ได้เข้าไปโรงพยาบาลนะในช่วงนี้ถ้าว่างก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะอาจารย์จะพยายามรับทุกสายนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ